จากผลการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ที่ได้สะท้อนถึงผลการจัดการศึกษาของโรงเรียนในรูปแบบ OnHand ondemand online ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ที่ผ่านมานั้น ซึ่งทางโรงเรียนบ้านกูวาได้รับรู้ถึงปัญหา อุปสรรคต่างๆในการเรียน และเพื่อลดความเครียดของผู้เรียนและผู้ปกครอง โรงเรียนจึงได้ประชุมวางแผนเพื่อหาแนวทางในการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ดังนี้
ในการจัดเตรียมสถานที่ โรงเรียนบ้านกูวาได้จัดเตรียมสถานที่ในการรับใบงานของผู้เรียน โดยใช้ใต้ถุนอาคารที่มีอากาศถ่ายเทสะดวก จัดโต๊ะเรียนเพื่อให้นักเรียนทุกคนที่มารับใบงานได้นั่งเพื่อพบปะครูประจำชั้นและครูประจำวิชา โดยเว้นระยะห่าง 1 เมตร ตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด-19 และเน้นย้ำให้นักเรียนปฏิบัติตามมาตรการต่างๆ อย่างเคร่งครัด การคัดกรองผู้เรียน โรงเรียนบ้านกูวามีจุดคัดกรอง การวัดตรวจอุณหภูมิร่างกายหรือวัดไข้ และจุดล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์สำหรับนักเรียน และสวมหน้ากากอนามัยก่อนที่จะเข้าไปบริเวณใต้ถุนอาคารเพื่อรับใบงาน แบบการจัดการเรียน โรงเรียนบ้านกูวามีการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ on hand เป็นหลัก ประกอบเสริมกิจกรรมด้วยรูปแบบ ondemand และ online สำหรับนักเรียนที่มีความพร้อม โดยนักเรียนมารับใบงานรายวิชา 8 กลุ่มสาระ ที่โรงเรียนสัปดาห์ละ 1 ครั้ง ตามตารางการรับใบงาน
โดยจะนัดวันละ 2 ระดับชั้น แบ่งเป็นช่วงเช้าและช่วงบ่าย นอกจากนี้นักเรียนยังได้พบปะกับคุณครูประจำชั้น และคุณครูประจำวิชา สลับหมุนเวียนทุกกลุ่มสาระ เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนได้พูดคุย ปรึกษา และอธิบายเนื้อหาเพิ่มเติมในการทำใบงาน